ไปแล้วพี่น้อง โอ้ เสียงธนู ไปแล้วพี่น้อง เสียงธนูดังดีเป็นไห้วะ โอ้ ไปแล้วครับ ดุยๆ ครับ เข้าหลายอยู่ เห็นมันตัวน้อยไหม นะ เข้าหลายอยู่เด้อเหีย เนาะ เหีย เข้าหลายครับ แต่สุดเลย สุดเลย นั่น โอ้ หมานอยู่พี่น้องเหีย เอาครับ เอฟซีครับ เจอกันคือเก่าครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ยามมื้อแลงทางจันทบุรีครับ บรรยากาศตะเว็นกำลังสิตกแล้วครับ ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณ 6 โมงแล้วพี่น้อง บรรยากาศกำลังแดดร่มลมตกเลยครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็สิพาเอฟซีมายามปลาซิวคือเก่าพี่น้อง ดักปลาซิวไว้ 11 หลังนะครับ เดี๋ยวเราไปกู้กันเลยพี่น้อง แบบโยนนะครับ กับมีแบบเป็นกระติกอันนั้นสองอัน เป็นกระปุกขนมปังกับกระปุกขนมขาไก่สองอันครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปยามนำกัน กู้นำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้พอแล้วแลงบ่พี่น้อง ผมมาใส่อยู่ประมาณ 20 นาทีได้พี่น้อง ถิ่มไว้ 20 นาทีครับ ครับ ถิ่มไว้ประมาณ 20 นาที ตอนใส่บ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนกู้ตอนยามกันครับ เพราะว่าตอนใส่นี่มันมาค่ำโพดพี่น้อง ผมย้านบ่ทัน ผมก็เลยโยนเอาโยนเอาเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนยกกันครับพี่น้อง ว่าสิมีปลาซิวบ่ สิได้บ่ครับ นี่หลัง อู้ หลังหนึ่งโฟมหลุดตัวนี้ โฟมหลุดจมลงไปเลยพี่น้อง <laughs> หลังหนึ่งโฟมหลุดจมลงไปเลยครับ แล้วบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้วะนะ เอาหลังที่มันมีโฟมก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวเรากู้หลังที่มันมีโฟมก่อนพี่น้อง หลังนี้มีโฟม หลังบ่ทันมีโฟมก็จั่งเอาขึ้นทีหลังครับ เดี๋ยวกู้หลังที่มีโฟมก่อน มีปลาบ่ คือมิดแท้ เอ้ย มิดซีรีอยู่เด้อพี่น้อง มีปลาซ้ำบ่ เสียกมายุ่งกันจั่งใด๋เนาะเนี่ย มันมัดอยู่ข้างเดียวกัน เดี๋ยว เอาหลังที่มีโฟมขึ้นมาเบิ่งก่อนพี่น้อง เอ้ย บ่มีปลาพอโตไหม โอ้ <laughs> บ่มีปลาพอโตพี่น้อง ใช่ บ่มีปลาพอโตเลยครับ บ่ถืกหยังเลย ปลาบ่มีเข้าพอโตเลย ห่วย ฟาวแล้ว นี่สิแล้วแลงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาไหม <laughs> หลังแรกบ่ถืกปลาเลย บ่ถืกปลาจักตัวเลยครับ มันเป็นทรงนี้วะ เป็นทรงนี้ หลังแรกบ่ถืกปลาไหม อันนี้หลังนี้บ่ ใช่ล่ะ เชือกจมไหม หายไปแล้ว โอ้ย เชือกหลุดมือเลย จมลงไปในน้ำเลยพี่น้อง เอาขึ้นบ่ได้เลยหลังเนี่ย บ่เห็นฮอดเชือก เชือกจมลงไปแล้ว ผู้ใดมาใส่ถิ่มไว้นี่ เอ้ย ใส่แล้วบ่กู้ เขาเจ้าเอามาใส่แล้วบ่กู้ไหม มันเฮ็ดให้ปลาซิวมันลึงนะ โอ้ จมลงไปหายเลยหลังหนึ่ง มันจมครับ มันจมลงไป มันบ่มีโฟมไหม มันบ่มีโฟมแล้วมันจมลงไป เอาบ่ได้เลย เชือกหลุดมือเมื่อกี้นี่ ลืมคาวไปปล่อยเชือก เอาบ่ได้เลย หลังนี้ว่าฟ้าวๆ บ่ได้พอโต มาเบิ่งหลังนี้สิได้บ่ หลังนี้เฮามัดเชือกไว้ซื่อใดล่ะ เชือก มัดเชือกไว้ซื่อใดวะ ว่ามันมัดไว้ซื่อนี่นะ เชือกก็ได้ หาหม่องเชือกก่อนพี่น้อง หาเชือกบ่เห็นเลยบัดนี้ ส่วนเชือกที่เฮามัดไว้ ใส่ละ หาเชือกบ่เห็น เอ้า วานมัดไว้นี่มันหาบ่เห็นอยู่ เชือกอยู่ไส โอ้ ส่วนเชือกอยู่ทางพี้ มัดไว้ทางหนึ่ง หาทางหนึ่งก็บ่เห็นแล้วเนาะ มาพี่น้อง ส่วนเชือกอยู่ทางพี้ครับ เอามัดไว้ทางหนึ่ง มาหาทางหนึ่งเนี่ย มันก็บ่เห็นแล้วเนาะ นี่ล่ะ นี่ เชือกนี่มันมัดไว้นี่ หาอยู่ทางหนึ่งอีก โอ้ นี่มีอยู่ มีอยู่หลัง มีอยู่ครับ มีอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปคัดเอานะ เดี๋ยวเราต้องไปคัดเอาครับ สิมีเข่าติด แบบนี้มันสิมีเข่าอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราต้องไปมัดเอา นี่ครับ ได้อยู่เด้อพี่น้อง มีเข่าอยู่ มีเข่าอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน เขาไปติดฝั่งเลยหลังนี้ โอ้ย หลังนี้ก็บ่ถืก ทางนี้มันปลาซิวมันลึงพี่น้อง เขาเจ้ามาใส่หลาย หมายนี้เขาเจ้ามาใส่หลายแล้วมันลึงอะ ลึงเหยื่อครับ บ่เข้า เขาเจ้ามาใส่หลายแล้ว เจ้าเบิ่งคลิปแล้วเขาเจ้าก็มาใส่ ถิ่มไว้อยู่สองอันสามหลังอยู่ บ่กู้จักเทื่อก็มี มันเลยเฮ็ดให้ปลาซิวมันลึง ลึงเหยื่อครับ มันลึงเหยื่อแล้วมันก็บ่กิน มันบ่เข้าไปกินเลย เอา มาเบิ่งกระปุกพี่น้อง กระปุกสิมีบ่กระปุก ทางลงก็ยากนะ เดี๋ยว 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 โอ้ย มีบ่น้อในกระปุกนี่ โอ้ย โอ้ย เสียงดิ้นโตแหละ โตแหละ เสียงดิ้นตรงแรงตรงแรงนี่ แขนโกะ แขนโกย แขนโกะ แขนโกย ฟังอยู่เบิ่งคือจังบ่สั่น แต่ว่าสั่น เฮ้ย นี่พี่น้อง <laughs> นี่มีเท่านี้แหละ สิได้เพาะกำบ่ สี่ห้าตัว สี่ห้าตัวนึง สี่ห้าตัว เก็บหน่อยไปหาหลายพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ว่าแต่ได้สองสามหลัง บ่ถืกเลยสามหลังนะ เอา เบิ่งหลังนี้ดูนี่ หลังนี้นี่ดิ นี่สิมีบ่ โอ้ มีอยู่ครับ หลังนี้มีอยู่ มีอยู่หลังนี้ อ๋อ หลังนี้มีอยู่ ไปเรื่อยๆพี่น้อง สิแล้วแลงบ่ สิแล้วแลงบ่มื้อนี้ ไป ยามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจึงมาเก็บขวด มาเบิ่งกระปุกขนมปัง ปุกขนมปังสิมีบ่ ปุกขนมปัง มาเบิ่งกระปุกขนมปัง โอ้ นี่ปุกขนมปังพี่น้อง ขนมขาไก่ ต้องมีตัวปลาอยู่เด้อพี่น้อง มีอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาเบิ่งกันตอนที่เฮากู้แล้วแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างก่อน น้ำล้างเขาก่อน เว็นกับค่ำเลยเด้อพี่น้องนี่ ค่ำเข้า ค่ำเข้าแล้ว ค่ำเข้า มืดมากก็หาเสือกบ่เห็นเด้ จักเสือกอยู่ไส เสือกจักอยู่ไสใด หลังนี้บ่มีโตเลย หลังนี้บ่มีโตเลย <laughs> บ่มีโตเลยพี่น้องหลังนี้ มีโตครับ ไม่มีตัวเลย ตรงนี้ลึงเหยื่อแล้วนี่ ปลาบ่ค่อยกินเลยนะ อาจจะลึงเหยื่อแล้วมั้ง เนี่ย ใครมีอ่ะ มีหน่อยๆ มีหน่อยเดียว ห่วย มันจะได้พอหมกบ่เนาะ เอฟซี <laughs> มีหน่อยเดียวครับ มีหน่อยเดียว ปลาบ่ใครอันนี้แม่ มืดแล้วเด้อพี่น้อง มืดเด้อบัดนี้ หลังนี้จนมืด มืดเพราะว่าตัวนี้มันสิพุ่มไม้บังครับ โอ้ อันนี้มีครับพี่ เขาหลายตัวครับ นั่นนั่นนั่น มีหลังได้อยู่เว้ย โอ้ หลังนี้ได้ที่เลย หลังนี้เขาหลายอยู่ครับ เขาหลายอยู่หลังนี้ โดดออกนะ เป็นขี้ดินทราย ฟังกันเลย โอ้ หลังนึงเขาหลายพี่น้อง ได้ที่อยู่หลังเมื่อกี้นี่ <laughs> มึงหลังนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นนะ หลังนี้อยู่นี่ มุมมืดเดี๋ยวบ่ใครเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋หลังนี้ อู้ นี่ก็คงคืออยู่พี่น้อง อันนี้ก็คงคืออยู่ครับ นั่น เก็บหน่อยไปหาหลายเว้ย เก็บหน่อยไปหาหลาย แต่ออกมาก็คืออยู่เด้บัดนี้ มันเป็นซี่แหละพี่น้อง อันช่วงนี้คือจังเฮาเฮ็ดเบิ่งหั่นล่ะ มันสิบ่ใครอันเห็นปลาซิว โตปลาซิวครับ เพราะว่ามันเข้ามันหลาย เพราะว่าเฮาเอาเข้าเข้าไปในหั่นครับ มันมีอยู่ขัว ขัวข้ามเลย ขัวข้าม อยู่ขัวข้าม ตกขัวเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็จะตกขัวเด้อ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่ บ่ค่อยหลาย นั่น มีบ่ค่อยหลาย มีบ่ค่อยหลาย หลังสุดท้ายแล้ว ได้ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ท้ายสุด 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 โอ้ ท้ายสุดมีอยู่พี่น้อง อู้ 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 ทางนี้เข้าหลายครับ แต่สุดเลย ท้ายสุดเนี่ย นั่น โอ้ หมานอยู่พี่น้องเดี๋ยวเราไปคัดออกครับ เทใส่คุแล้วคัดออก เฮาสิฮู้ว่าเฮาได้พอหมกบ่ แต่ละหลังมันยามแล้วมันเหลียวบ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้อง มันสิเหลียวบ่ค่อยเห็น เพราะว่าเหยื่อมันหลาย ไป เฮาไปเทเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เท มืดแล้วพี่น้อง <laughs> สิเป็นมืดแล้ว แต่ว่าหันออกมาทางพี้ก็ส่งแจ้งแน่อยู่ เพราะว่าสายไฟอันริมทางเพิ่น เดี๋ยวเฮาไปคัดออกเบิ่งพี่น้อง ได้พอหมกบ่ <coughs> คัดออกเบิ่งเด้อ ได้พอหมกบ่ ปึ๊บ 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 นี่ เดี๋ยวผมเอาน้ำใส่คุก่อนพี่น้อง มันต้องคัดเอาน้ำใส่ในกระคุ โอ้ ง่ายกว่าหมู่ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เอา เดี๋ยวเทใส่คุมาคัดเบิ่งได้พอหมกบ่พี่น้อง บ่คัดบ่ได้เลย มีแต่เข้า เศร้าแต่ปลา โอ้โห ตัวใหญ่ๆ นี่จะโดดออกเลยเว้ย ตัวใหญ่ ถืกบ่ใครถืกนะพี่น้อง แต่ว่ามันสิมีหลังถืกหลายอยู่ อันนั้นบางหลังก็สิบ่ใครถืก ถ้าเฮาเอาน้ำใส่คุแบบนี้ เฮามาซาวออกมันสิ <coughs> ง่ายครับ ยามเฮาคัด นี่ครับ เฮาคัดมันสิง่าย นี่ครับ เฮาเอาไปหมกแลงพี่น้อง ง่ายๆ เลย ยามอยากกินปลาซิวครับ มื้อนี้เห็นมาผิดทางพี่น้อง มาผิดทาง เพราะว่ามันค่ำพร้อม ผมเลยมาทางใกล้ๆ ใช้ง่ายๆ ติดถนน มันก็เลย หมายนี่ โอ้ บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง โดนคักแล้วหมายนี่ บ่ได้มาโดนคักเลย มาตั้งแต่ มาใส่ตั้งแต่คลิปแรกๆ มาใส่ทางนี้ แล้วที่นี่มันอยู่ใกล้ทางพี่น้อง คนก็มาใส่หลาย พอคนมาใส่หลายแล้วมันลึงเหยื่อครับ มันลึงเหยื่อ มันเลยบ่เข้า นี่ครับ เบิดแล้ว ลึงเหยื่อบ่เข้า เนี่ย ได้หมกคือเก่า <laughs> ได้หมกคือเก่าครับ นี่เอฟซี มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ ได้บักหมกคือเก่าครับ หมานคือเก่าครับ มาใส่แป๊บเดียวก็ได้บักหลายคือเก่าครับผมเนี่ย นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับ งามๆ เลยครับ เอฟซีครับ ครับ EP นี้ก็คือเก่าแหละพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามทางแชนแนลเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงค่ำๆ ใช้เวลา ผมมาประมาณ 6 โมง 5 โมงสิ 6 โมงแล้วพี่น้อง ผมก็เลยฟ้าวถิ่มลงถิ่มลงเลย แล้วผมยามยามผมจังมาพาพี่พาน้องมายามมากู้มาเบิ่งกันเนาะ นี่ครับ ปลาซิวมื้อนี้ก็มาประมาณ ใส่ประมาณ 20 นาทีครับ ก็ได้ไปหมกไปอูกินคือเก่าพี่น้อง ใส่บักพริก ใส่หอมแดงนะครับ ผักอีตู่ลาวเฮาอู ใส่บักพริกสดเข้าไปพี่น้อง โอ้ ใส่ได้คือเก่าครับ ขอบพระคุณเอฟซีนะครับ ทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางแชนแนลคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด ขอบพระคุณมากมายนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจฮักกันยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่เอฟซีที่เข้ามาสนใจเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์คุยกันนะ กดเข้าไปทางช่องเฮาแชนแนลเฮาพี่น้อง กดเข้าไปทางรูปคนเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้เจอหลายๆ อัน หลายๆ คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เลือกเบิ่งเอา สรรหาเบิ่งเอาครับ ถ้าคลิปใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์คุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกดินค่ำแล้วเด้อนี่ บ่แม่นบ่ค่ำเลยครับนี่ มืดตึ๊บเลยครับนี่นะ เห็นบ่ ตะเว็นที่ตกดินแล้วเนี่ย มืดเบิดเลยครับ ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบพระคุณมากมาย เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ